สวัสดีครับวันนี้เฮียป๋อง พามาชมการผสมพันธุ์ของตัวเงินตัวทอง ไม่ธรรมดาครับนี่เราเห็น มันจะลุกลักลุกเล็กลุกลิก เนี่ยตัวนี้ก็คอยตัวนี้ก็คอยตรงนี้อีกตัวหนึ่งคอยอยู่ เนี่ย ผสมพันธุ์เข้าไปแย่งกันแล้วเนี่ย 3-4 ตัวลุมเลยนี่เห็นหัวตรงนี้ตัวนะครับ ในตัวผสมพันธุ์อยู่กับลุกลิกลุกลิกลุกลิก เป็นบุคลิกการผสมพันธุ์ของมันนะครับ ผมแอบถ่ายในระยะไกลครับ เนี่ยสัตว์ การผสมพันธุ์ของ ตัวเงินตัวทอง เนี่ยครับผม ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นประมาณ5ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งลงน้ำไปแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งเข้าไป อยู่ระยะ ใกล้ๆนะครับ เขาก็ กระดุกกระดุกเหมือนการผสมพันธุ์ของสัตว์ทั่วไปนะครับ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันของเฮียป๋อง การผสมพันธุ์ของตัวเงินตัวทอง ตัวนั้นเข้าไป มันก็เหมือนสุนัขเหมือนอะไรเหมือนกันนะครับ กระจ้องผสมพันธุ์ ดูกันทับจะไม่ออกไอเนี่ย5ตัวอยู่ใกล้ๆกัน แล้วรอบๆอีก 4-5 ตัวล้มหลุมรอบๆนอกกันอยู่ ตรงนี้เหมือนเป็นสระผสมพันธุ์มาเลย ตัวก็เข้ามากระจุงกระจิงกันอยู่ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่เห็นตัวเงินตัวทองผสมพันธุ์แล้วก็จะทำหัวลุกลักลุกลักลุกลัก ตัวนี้การผสมพันธุ์กันในแท้จริงเนี่ยนะ มันก็มีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ของมัน โอ้สุดยอดแม่สาวน้อย การผสมพันธุ์ของมัน ก็นี่ หน้าเข้าหน้าฝนครับเพิ่งฝนตก การผสมพันธุ์ของตัวเงินตัวทอง แต่ อีกตัวกำลังขึ้นมาที่คอยด้านนอกอีกตัวหนีไปแล้ว อีกตัวก็กำลังขึ้นมานี่ ส่วนอีกตัวนึงก็ใกล้ชิดกำลังจะเข้าไปต่อสู้กันหรือเปล่า เนี่ยครับ จะทำยังไงกันหรือเปล่า นี่คือการผสมพันธุ์กันอย่างแท้จริงผมมองด้วยสายตา โอ้โห อยู่ในบ่อใน5ตัว อยู่ข้างล้อมรอบนอกอีก ไม่ธรรมดาจริงครับ ดูการผสมพันธุ์ของตัวเงินตัวทอง ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต หลายต่อหลายตัวเลย
ฮะ เหรอ
นี่ครับคือการผสมพันธุ์ของตัวเงินตัวทอง
คู่เลยเหรอ
อีก2ตัวข้างๆก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านนี้ นี่ก็คู่หนึ่ง เราจะพยายามไม่รบกวนมัน สองคู่อยู่ในสระนี้ครับผม มันก็จะยกหางตัวเมียขึ้นมานะครับ เนี่ยครับผม แล้วก็เอาหัวกดหัวตัวเมียไว้ นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้เฮียป๋อง ในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไป